ส่วนคู่ที่น่าสนใจวันนี้ครับเราข้ามไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเตะกันในเวลาตีสามนะครับระหว่างสตาร์บูกนะครับพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสถิติพบกันหกนัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านเสมอไปสองนะครับแล้วก็แพ้รวดถึงสี่ครั้งนะครับ ออกสกอร์สูงทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนราคาหน้าเว็บนะครับก็ให้ปารีสนะครับเป็นต่ออยู่หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็สูงเต็มเวลาอยู่ที่สามเหมือนกันนะครับแล้วก็สูงแรกนะครับสูงแรกเปิดมา หนึ่งจุดสองห้า นะครับมีแฮนดิแคป ศูนย์จุดห้า คุมอยู่ พูเสมอครึ่งแรกอยู่ สองจุดสามแปด นะครับ ก็ปารีสเขาเป็นจอมถล่มประตูประจำฝรั่งเศสอยู่แล้วนะครับก็ นะครับสำหรับครึ่งแรกก็มีโอกาสนะครับที่จะมีหนึ่งประตูนะครับอย่าลืมนะครับ สมาชิกลงทุนที่ราคาหนึ่งลูกลงมานะครับถ้ายิงมีประตูเดียวก็ยกคืนทุนนะครับ อ่า หนึ่งจุดสองห้า นี่ไม่ต้องไปนั่นนะครับเพราะว่ายังไม่ทัน ยังไม่ทันลงทุนก็เสียตังค์แล้วนะครับก็เนาะราคา safe safe ก็หนึ่งลูกลงมาแล้วก็ไม้ที่สอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ไม้สุดท้าย ศูนย์จุดห้า ถ้ายังไม่ยิง นะครับ ส่วนอ่านใจเจ้าวันนี้นะครับ เจ้ามองเกมว่านะครับ สำหรับปารีสนั้นนะครับน่าจะมีอยู่แล้วหนึ่งประตูนะครับสังเกตจากราคาต่อนะครับปารีส ศูนย์จุดเจ็ดห้า ให้น้ำอยู่ที่เจ็ดสิบเท่านั้นนะครับส่วนสูงเต็มเวลานะครับจะอยู่ที่ ไม่เกินสามประตูนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสามประตูครับประมาณนั้นเลยเนาะแล้วก็ นะครับ เกมนี้นะครับเกมนี้น่าจะ ออกมานะครับ เป็นฝั่งทางปารีสนะครับเอาชนะไปได้นะครับแล้วก็ ผมราคาแนะนำลงทุนผมคิดว่าน่าจะลงทุนอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับเพื่อลุ้นประตูที่สามหรือ สองจุดเจ็ดห้า เพื่อลุ้นประตูที่สาม นะครับก็ถ้าถ้าลงทุน สองจุดห้า มันได้หกสิบห้า แต่ถ้ามีสามประตูก็คือเรากินเต็มนะครับแต่ถ้าไป สองจุดเจ็ดห้า จ่ายน้ำแพงกว่าหน่อยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะแต่ว่าถ้ามีแค่สามประตูเราก็จะได้แค่ครึ่งเดียวนะครับต้องไปลุ้นประตูที่สี่ถึงจะได้กินเต็มนะส่วนฝั่งต่อนะครับก็คือแนะนำลงทุนที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับปารีสน่าจะมีหนึ่งประตูแน่ๆอยู่แล้วนะครับรอแค่ประตูที่สองเท่านั้น นะครับถ้าอยากได้น้ำเยอะหน่อยก็ไปลงทุนที่หนึ่ง นะครับถ้าอ่าปารีสชนะได้แค่ประตูเดียวนะครับก็จะนะครับยกไปนะครับส่วนถ้ามีประตูที่สองก็จะได้น้ำสูงถึงเก้าสิบเก้าเลยทีเดียว นะครับคร่าวๆโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคู่ของปารีสแซงต์แชร์แมงในค่ำคืนนี้นะ